สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ เช้านี้นะคะ อาการคุณแม่ก็ยังไม่ค่อยโอเคเลยนะคะโอ้เป็นรอบนี้หนักหนักเหลือเกินนะคะ หนักเหลือเกินนะคะ เมื่อคืนก็ เจ็บคอมาก โรคเก่าคุณแม่ก็คือโรคต่อมทักษิณนะคะโรคต่อมทักษิณเนี่ย วิธีรักษาก็คือออกกำลังกายเท่านั้นนะทำไมคุณแม่ชอบออกกำลังกาย ถ้าคุณแม่ไม่ได้ออกกำลังกาย คุณแม่ก็จะ เป็นต่อมทักษิณทันทีเลยนะ ทีนี้มันเป็นไข้กับต่อมทักษิณบวกกันก็ไข้เข้าไปใหญ่เลยนะ เมื่อเช้าตื่นมาเจ็บคอมาก เจ็บคอกลืนน้ำลายไม่ได้ กินน้ำอุ่นนะตอนนี้กินข้าวแล้ว คุณแม่ก็จะทำทุกวิธีทางที่จะให้ตัวเอง แข็งแรงนะคะให้ตัวเองแข็งแรง วันก่อนก็ตรวจโควิดเมื่อวานก็ตรวจโควิด วันนี้ก็ตรวจนะกลัวตัวเองเป็นโควิด แต่ไม่เป็นโควิดเลย ไม่เป็นโควิด เกี่ยวกับ เราเคยออกกำลังกายแต่เราไม่ได้ออกเนาะก็เลยกลายเป็นว่า เรา เจ็บต่อมทักษิณสองลูกกระเดือกนี่โตโตขึ้นแล้วก็ เจ็บมากเจ็บมากนะคะกินข้าวต้มอย่างเดียว แต่วันนี้ดีหน่อยกินข้าวต้มได้นะ กินข้าวต้มเสร็จแล้วคุณพ่อซื้อนี่มาให้กินลองกินดู คุณพ่อก็มีอาการเหมือนจะติดคุณแม่เลย วันนี้คุณพ่อบอกคุณพ่อปวดหัว มันอาการน่าจะติดกัน เดี๋ยวคุณแม่ทานข้าวเสร็จ คุณแม่จะทำสมุนไพร รักษาแบบสมุนไพรด้วยนะคะรักษาแบบ หมอด้วยนะคะ สมุนไพรคืออะไร เอาสมุนไพรเอาข่าเอาตะไคร้ เอาใบมะกรูดใบตะเภาแล้วก็ใบเป้านะ แล้วก็ ใบตะเภานะ ใบยูคาลิปตัสนะมาต้มนะ ต้มแล้วคุณแม่ก็เข้าไปห่มตัวนะเข้าไปห่มตัว เข้าไปห่มตัวแล้วก็ให้เหงื่อมันออกเพราะแม่ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ ไม่มีเหงื่อออกเลยนะ เดี๋ยวคุณแม่ จะกินยานะกินยาแล้วก็จะไปเตรียมเครื่อง แข็งใจนะใจแข็งใจเด็ดเพื่อ ช่วยตัวเองให้หายนะ น้ำก็กินน้ำอุ่นนะกินน้ำอุ่น วันนี้ก็จะมาปาดมะนาวใส่น้ำอุ่นกิน เขาเรียกว่าประมาทกับชีวิต ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา คิดว่าตัวเองเนี่ย ร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็ง คงไม่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นรอบนั้นเป็นทั้งอ้วกทั้งฮาก อ้วกแล้วก็ถ่ายนะก็ เป็นแต่ก็กินข้าวต้มมานานมาก คุณแม่ท่านบอกว่าอีกแล้ว พอดีขึ้นก็ไปกินอาหารเก่าในตู้เย็นอีกแล้ว ค่ะวันนี้นะคุณแม่ก็จะดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยวคุณแม่กินยาเสร็จ ก็จะไปเตรียมเครื่องนะเตรียมเครื่องต้มนะ มันปากหม้อ กินพอได้กินยา หายใจก็เหนื่อยมาก ยาเยอะมาก ไปหาหมอแรก โรงพยาบาลรักสกล เอกชน ตรวจทุกอย่างเลยกินยาแต่ไม่ถูกยา ไปหาหมออีก ถ้าว่าจะถูกยาแต่ก็ กินทุกอย่าง ยาเขียวใหญ่ คุณแม่กินยาเขียวกัน ยาเขียวตาใบโพ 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 กิน10 เม็ด กินยาจะหมดแล้วยังไม่ดีขึ้นเลย ต้องหาสมุนไพรช่วยละ วันละ1 เม็ด วันละ1 เม็ด ยาหมดไป หลายชุดละ1 เม็ด อันนี้ก็เม็ดสุดท้ายละ กินจนหมดละ ยังไม่ อันนี้เม็ดสุดท้าย เต็มกำเลย แล้วคุณแม่ก็เตรียมที่จะ ทำสมุนไพรรักษาตัวเองนะ แล้วต้มให้มัน เดือดๆนะต้มให้มันเดือดๆแล้วก็มาห่ม ให้เหงื่อออกนะ มีอะไรบ้าง มีบุรพา มีบุรพานะคะมีบุรพา ใส่ในหม้อ หม้อหุงข้าวที่ไม่ได้ใช้ อันนี้คือใบเป้านะคะนี่ใบเป้า เวลาคลอดลูกใครเคยคลอดลูกจะอยู่คำก็จะมีใบเป้านะเอาใบเป้านี่มาใส่ เอาใบเป้านี่มาใส่หม้อ ใบเป้า ใบยูคาลิปตัส ใบยูคาลิปตัส ใบยูคาลิปตัสนะคะใบยูคาลิปตัส ใบยูคาลิปตัสแล้วก็ ใบกะเพราใบกะเพรา ใบกะเพรานะคะใบกะเพรา ใบมะกรูด ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ตะไคร้ ไม่มีแรงฟังไม่มีแรง ตะไคร้ แล้วก็หอมแดง หอมแดง หอมแดงพอดีถูกฝนเสียหมดเลยมาต้มทำยา หอมหัวแดง แล้วก็ข่า หัวข่า หัวข่า ไม่มีแรงแม่จะสับข่า นี่นะคะ คนหมดแรงก็เป็น แล้วก็เป็นสมุนไพร แล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะ ใส่กระชายด้วย ให้มันหลายอย่าง ดูคุณแม่ไม่มีแรงปาดนี่ยังไม่ได้เลย แล้วก็ได้หม้อยานะคะ เป็นหม้อยาที่รวมกันสมุนไพรหลายอย่างนะคะ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ ไปต้มนะคะ ให้มันเดือด เดือด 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 แล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมตัว แล้วก็เข้าไปอยู่ในนั้นให้เหงื่อมันออก เพราะคุณแม่ไม่ได้ไปออกกำลังกายนะคะ กราบขอบคุณ FC สายบุญนะคะ ขอเวลาคุณแม่สัก 2-3 วันนะคะ คุณแม่จะลุกขึ้นมาไลฟ์สดให้ท่านนะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตนะ รักษาตัวนะคะ กราบขอบคุณค่ะ